สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญประพาพาเย็บก็จะพามาทำ ตัดต่อขากางเกงยีนกันนะคะ เราจะมาตัด ขึ้นนิ้วครึ่งนะคะ ให้เราวัด ขึ้นนิ้วครึ่ง แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราตัดเลยนะคะ ตามรอยที่เรา วัดขึ้นมานิ้วครึ่งเลยนะคะ ทำเหมือนกันสองข้างเลยนะคะ ข้างหนึ่งเราขีดไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดให้เราวัด ขากางเกงนะคะ ตั้งแต่เอวกางเกงว่าสองขาสองขาสองข้างเท่ากันหรือเปล่านะคะ วัดไล่ลงมาเลยนะคะ จะได้เท่าตรงนี้นะคะ ไม่ถึงไม่ถึงนิ้วครึ่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสองข้างเท่ากันนะคะ จากนั้นให้เราขีดเส้นนะคะ แล้วให้จับ ตรงข้างที่เราตัดแล้วกับเส้นที่เราขีดไว้นะคะ ไล่ เป้าเหมือนกัน ทำเหมือนกันสองข้างสองฝั่งนะคะ เราเช็คว่าขากางเกงจะเท่ากันไหมนะคะ บางตัวไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเราตัดวัดขึ้นข้างล่างด้านเดียว ไม่เช็คด้านบนขากางเกงจะไม่เท่ากันนะคะ จากนั้นก็ตัดเหมือนกันนะคะ ตัดตามเส้นที่เราขีดไว้ จากนั้นเราจะมาตัดขากางเกงที่เราตัดออกมาแล้วนะคะ ให้เหลือหนึ่งเซน ตัดประมาณนี้ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้เราเลาะ เส้นที่เย็บขานี้นะคะ ออกให้หมด เป็นเส้นเย็บธรรมดานะคะ ให้เราสะกิดขึ้น เลาะไปเรื่อยๆนะคะ วิธีเลาะก็มีหลายวิธีนะคะ แล้วแต่คนถนัดเนาะ ก็เลาะเรียบร้อยสองข้างแล้วนะคะ ให้เรามากัด ไว้ตามจุดนะคะ ขากางเกงจะมีข้างใครข้างมันนะคะ ซ้ายขวาเราสับข้างกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าตะเข็บ เกยของทับคิ้วอ่ะ มันไม่เหมือนกันนะคะ มันจะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ พับไปด้านเดียวกันนะคะ ถ้าเอาอีกข้างนึงมา ด้านนี้จะออกมางี้ ด้านหนึ่งพับเข้าไปทางนี้นะคะ มันไม่ใช่ข้างของมันก็จะไม่ เท่ากัน ให้เราจับออกมาแบบนี้นะคะ แล้วสวมเข้าไป แล้วกัดจุดแรกไว้นะคะ ตะเข็บจะได้ตรงกัน กัดไว้แบบนี้นะคะ เราตัดมาหนึ่งเซนเนาะ เราก็กัดไว้หนึ่งเซนเลยนะคะ พอลักษณะนี้นะคะ เกณฑ์เราอยู่แค่นี้ ความยาวที่เราจะใช้จริงมันอยู่แค่นี้ พอเราเย็บเส้นนี้เสร็จ เราพับเข้าไป พอพับ ขา ขาที่เราตัดลงมานะคะ มันก็จะได้ พอดีเกณฑ์ของเราพอดีนะคะ กัดโดยรอบเลยนะคะ กัดไว้แบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ เวลาเราเย็บจริงเราจะไม่เย็บเส้นที่เราเห็นรอยนี้นะคะ ให้เรา เลยมานิดนึงนะคะ เราจะไม่เย็บทับเส้นเดิม เราจะเย็บเลยมานิดนึง ประมาณนี้นะคะ พอกัดไว้ทั้งสองข้างแบบนี้แล้วนะคะ เราจะไปเย็บกันเลยค่ะ ดูตะเข็บให้ตรงกันนะคะ ให้เราเปิดดูแบบนี้ก็ได้ ผ้าที่หนาเราไม่กล้าเปิดจากละเอียด ให้เราหมุนเอาก่อนนะคะ หมุนจากก่อน เพราะว่าถ้าเข็มลงไม่ตรงจังหวะนะคะ ผ้าหนาเกินไปเข็มลงไม่ตรงจังหวะจะทำให้เข็มหักได้นะคะ ให้เราค่อยๆหมุนก่อน เส้นเดิมอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราเย็บ ประมาณ นี้นะคะ เลยมานิดนึง หรือมองจากตีนผีด้านด้านซ้ายมือนี่นะคะ ให้เส้น ให้เส้นเกรน จุดเดิมนะคะ หรือว่าเส้นเก่าให้ตรงกับตีนผีด้านนี้นะคะ แล้วเข็มจะเลยมานิดนึงพอดีนะคะ ไม่ต้องมองอะไรมาก ตะเข็บปัดไปด้านเดียวกันนะคะ ทำเหมือนกันสองข้างนะคะ ให้ตะเข็บตรงกันแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่ง ตรงกันแบบนี้เลย ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ พอเสร็จแล้วให้เราพับขึ้นไปแบบนี้นะคะ พับตรงนี้ลงมา นี่นะคะ แต่ให้เรากรีดก่อนก็ได้นะคะ กรีดตรงที่เราเย็บ กรีดล้มลงนะคะ ตะเข็บให้ล้มลง ผ้าให้ล้มลงแบบนี้นะ นี่นะคะ แต่เราจะกรีดด้านบน เราจะปัดลงมาด้านล่างนะคะ ตะเข็บแล้วเราใช้เหรียญ กรีดแบบนี้นะคะ กรีดไปเรื่อยๆ เหมือนว่าให้มันเรียบนะคะ ทำทั้งสองฝั่ง ตะเข็บที่หนานี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพับแล้วเราจะไป ทุบกันนะคะ ให้ผ้ามันอ่อนลงนะคะ จะได้เย็บง่าย ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ กรีดเหมือนกันทั้งสองข้าง พอเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บกดเส้นนี้กัน นี่นะคะ เราจะมาทุบช่วง ช่วงที่มันหนาๆ ตะเข็บหนาๆสองฝั่งนี้นะคะ ใช้ค้อนทุบเลยนะคะ ให้มันนิ่มจะได้เย็บง่ายๆนะคะ เพราะผ้าซื้อมาใหม่มันแข็งมาก หรือจะใช้ครีมหนีบกดมันลงให้มันแบบให้มันนิ่มก็ได้เหมือนกันนะคะ ทุบทั้งสองข้างเหมือนกันนะคะ อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวใช้ครีมหนีบให้ดูนะคะ นี่นะคะ ครีม เขาเรียกครีมอะไรไม่รู้เนาะ ประมาณนี้เนาะ ให้ ให้เอาปากมันลงไปตรงตะเข็บกางเกง แล้วกด มันก็จะนิ่มลงได้เหมือนกันนะคะ ก็จะอ่อนขึ้น หนีบแบบนี้ไป ทั้งสองขา ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็จะมากัดให้ดูนะคะ อันนี้เราก็ทุบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาพับกัดให้ดูข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งเราจะไปเย็บให้ดู พับลงไปแบบนี้นะคะ ปัดตะเข็บด้านนี้เข้ามา แล้วก็พับขาด้านนี้เข้าไปนะคะ เราจะเย็บไม่ให้เห็นเส้น ตรงนี้นะคะ เราจะปิดเข้าไปแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปเย็บกด ลงตามเส้นเดิมรอยเดิมนะคะ เราจะเย็บด้านตะเข็บด้านในก่อนนะคะ ต่อได้ด้านใน ช่วงที่หนาให้เราหมุนจากเอานะคะ เพราะว่าถ้าผ้าหนาเกินไปเข็มลงไม่ตรงจังหวะหรือไม่ตรง แป้นมันนะคะ เข็มก็จะไม่ ตรงแป้นมันจะทำให้เข็มหักได้นะคะ เราก็จะหมุนเอาก่อน เราเย็บกดรอยเดิมนี้นะคะ ให้ตรงกับเส้นรอยเดิมด้านในนะคะ เปิดดูเรื่อยๆนะคะ ว่าตะเข็บตรงกันหรือไม่ ข้างบนข้างล่างนะคะ ถ้าหนาไปได้ก็จะขาดแบบนี้นะคะ เข็มไม่หักก็ได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆหมุนใหม่ เรามาย้ำให้อีกนิดนะคะ ได้จะได้ไม่หลุดเนาะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะตรงกันแบบนี้เนาะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เย็บเส้นรอยเดิม เราจะมาเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างนี้ก็พับลงเลยนะคะ พับเข้าแบบนี้ ใส่จักรเลยนะคะ ถ้ายังแข็งอยู่หรือว่าหนาอยู่ให้เราบีบอีกรอบก็ได้นะคะ ดันเข้าไป ดันรอยเย็บ รอยเส้นเดิมของเราเข้าไปแล้วก็ เย็บเลยนะคะ หนามากนะคะ กางเกงใหม่ยังไม่ได้ใส่ก็จะหนาทำยากนะคะ แต่ก็ทำได้ใช้เข็มเบอร์ใหญ่สุด แป้นใหญ่นะคะ สำหรับยีน อันนี้เราไม่ได้กัดนะคะ เราก็จะกรีดกรีดแล้วก็เย็บตามรอยเดิมเนาะ เปิดดูด้านล่างให้เส้นตรงกัน ตะเข็บนี้ไม่หนาเราก็เหยียบไปได้เลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้เราจะหมุนเอานะคะ เรียบร้อย <laughs> นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ